มา มาเจอขึ้นบ่อกันหน่อยบ่อรู้สึกว่าจะลั่นพอสมควรนะเนี่ย อยากลงไปวิ่งแต่ว่าแบตจะหมด <laughs> อยากลงไปแล้ววิ่งตามจัง ในนี้เราใช้เกียร์ไหน
หนึ่งพิเศษครับ
ฮะ
หนึ่งพิเศษ
อ๋อหนึ่งพิเศษ ทั้งขึ้นทั้งลงเลยนะครับหนึ่งพิเศษ ทางชันอยู่นะ
นี่ไง นี่ มันชนโดนบอก
มันเตี้ยเนาะ
ครับเตี้ยเตี้ย
โอ้ยกันชนนะกันชน โอ้นิดหนึ่ง ฟังเสียงกันเลยเปิดกระจกให้ฟังเสียงหน่อย เออ อือ โอ้ชันมากนะเนี่ย จอดไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้พี่ตายเลย
แต่ อ่าถ้าจอดนี่คือเรียบร้อยเลย หนึ่งพิเศษครับ เกียร์มันทำงานหนักตรงนี้แหละ โอ้โห ชันมากครับตรงนี้ยิ่งชันขึ้นไปใหญ่เลยเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าลากพ่วงดูบ่อดิครับ
รถจะกินกำลังตอนนี้แล้วพี่
ฮะ
ตอนปิดตัวเนี่ย
เออ รถมันจะกินกำลังเยอะตอนนี้เนาะ บิดตัวขึ้นนี่แหละ โอ้ ดูครับฟังเสียงครับทำงานหนักมากเลยรอบเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณพันหก
พันหก
พันห้า
โอ้โหโหลดจัด ใครบอกอีซูซุมันไม่แรงมาดู มาตั้งกล้องถ่ายตรงนี้ได้เลย
นี่แรงทุกคัน
โอ้โห
ที่ไหนไม่รู้นะที่ไหนยังไงไม่รู้ที่นี่แรงทุกคัน
เออรถเมืองกาญน่ะ สุดทุกคันเลย รถ นครปฐมรถเมืองกาญ โกเมืองกาญ โอ้ปลายท่อไข่ล่วง ล่วงไปหลายหลายคันเลยเนี่ย
เป็นกองเลย
เออ หม้อก๋วยเตี๋ยวก็หลุด ไอ้ปลายก็ ขาดเลยอ่ะ โอ้กว่าจะขึ้นมาได้ อันนี้เราปิดอะไรเมื่อกี้หนึ่งพิเศษ
ไอ้นี่ไง ดี แอล ไง หกสามสี่
อ๋อตัดอ่าปิดเดียวไว้ อันนี้ก็คือหนึ่งธรรมดา
นี่ธรรมดา
เอาง่ายหนึ่งพิเศษก็คือหนึ่งโลนั่นแหละ
ใช่ครับ
เอออันนี้หนึ่งธรรมดา ปิด ดี แอล ครับ ไต่ขึ้นที่สูงมันต้อง ดี แอล เนาะ
ได้ ให้มันช่วยอ่ะ
อันเดียวอันเดียวไหวไหม
ถามว่าไหวไหมมันก็ไหวพี่แต่ว่ามันมันจะไม่เหมาะอ่ะดิ
เฟืองเฟือง
ใช่ใช่ครับ
หนักเฟือง
เราลากขึ้นด้วย
เขาก็สร้างมันมาเพื่อจะมาช่วยตรงนี้แหละ โอ้โห ลั่นกันเลยทีเดียว ลมครับวันนี้ แดดมันก็มาออกตอนที่ผมเนี่ยไปรีวิวรถพอดีเลยนะ เขาใช้กาก กากอะไรนะ กากน้ำตาลวะ
น้ำตาลครับ
กากน้ำตาลมาลดถนน
ก็จะนะตอนเย็นๆเย็น
สุดจัดไปเลยอ่ะ เมื่อกี้ไปรีวิวรถ คลิปเมื่อกี้นี่ผมไปรีวิวฮิตาชิสามร้อยห้าสิบมา ต้องขออภัยในบางข้อมูลนะ พี่แกเป็นแค่คนดูแลเขาเรียกว่าบริษัทส่งมาดูแลลูกค้า แกก็เลยไม่มีข้อมูล ถ้าช่างอ่ะเขาจะมีข้อมูล
อ่า
แกบอกว่าเครื่อง หก บี จี น่าจะมีดราม่าแหละ เดี๋ยวจะตามลบออก ตามลบออก
อ๋อที่แกบอกไหนเนี่ยนะ
อ่าแก
ที่คนเข้าไปรู้เนี่ย
ใช่ ถ้าคนเข้าไปดูอ่ะ เขาก็จะบอกว่าไม่รู้จริงพูดทำไมอะไรประมาณนี้ กลัวดราม่าแกเราต้องหาลบ ลบออก
มีคนรู้คนที่มาดูรู้กว่าอย่างเงี้ยนะ
ก็เมื่อกี้เราไปเปิดขึ้นมันไม่ใช่ไง
อ่า
แกบอกอยู่ข้างล่างเราถามแกอยู่ข้างล่างความหมายอ่ะ
อ๋อ
ถามว่าพี่เครื่องอะไร
แกคงคิดว่าแบบเหมือนตัวเล็กนี่ป่ะ
ใช่ แกคิดเหมือนตัวเล็ก เพราะว่าแกเป็นแค่คนดูแลก็คือ บริษัทส่งมา take care ลูกค้าคือหลังการขาย
อ่ามาดูลูกค้า ครับว่าดีไหมอะไรไหม
อ่า เป็น
ใช้งานเป็นไง
เป็นเซลล์เหรอมั้ง คงจะเป็นเซลล์ขายอ่ะ
อ่าใช่ครับ
อ่า ทีนี้พอเราถามแกก็เคยขายแต่รถเล็กเนาะ รถใหญ่มันก็
ใช่
นานๆจะได้ขายออกทีหนึ่ง
เท่าไหร่นะนี่ เท่าไหร่นะ
เจ็ดล้านสอง
เจ็ดล้านสองแสน
เอาสักคันไหม
โอ้โหไม่เอา
มันแพงกว่ารถเบนซ์นี่อ่ะ
แพงกว่าเลย้
โอ แต่มันคุ้มนะ เต็มเร็ว
เต็มเร็วประหยัดเวลา
ทำเวลาได้ มีสักสองตัวนี่พอดีเลย
โอ้
คือรถพ่วงออกวิ่งแข่งกันเลยอ่ะ
ใช่
เพราะออกพร้อมกัน
แต่ถ้าเป็นบ่อโคตรๆมันมันก็ดีจะดันรถดันอะไร
ใช่ เวลารถติดอ่ะ มันดันขึ้นง่าย มันแรงเยอะ
ใช่แรง
ไม่น่าเชื่อว่าทางแค่นี้เอารถพ่วงอยู่ สุดจัดเลย เขาก็น่าจะวิ่งมาหลาย หลายเดือนหลายปีแล้วมั้งเนี่ย
อ่าตอนแรกมันเป็นหลุมนิดเดียวพี่ เจอชุดผมเข้าไป
เออ
ซื้อที่เพิ่มเลยเขาบอก
อ๋อ แกซื้อที่เอาเลย
ครับ
แล้วก็ขายดิน
ได้ดิ ก็ต้องมาวิ่งที่ยาวไว้
เจอเจ้าใหญ่เข้าไป เดี๋ยวต้องหาซื้อเพิ่มอีกแล้วทีนี้
ใช่
ถ้ามีตรงปากทางทางเลี้ยวเนี่ยพอดีเลยเนาะ ผู้จัดการผู้จัดการเนี่ยเลี้ยงอยู่ที่บ้าน
เลี้ยงเยอะไหม
ตัวเดียว
เอาตัวเดียว
เนี่ยเนี่ยตัวนี้มันป่วยเนี่ยเนี่ยไอตัวนอนเนี่ยมันป่วย
นอนตากแดด
ฮะ
นอนตากแดด
อาบแดดอาบแดด
อาบแดด
มะพร้าวตกใส่หัวมัน
แต่แค่นี้แพงนะตัวหนึ่งหลายบาท
เคยกินไหม
ไม่เคยครับ
นี่ก็ไม่เคยเหมือนกัน
คือไปเตรียมไว้ใต้ต้นมะพร้าวแต่มันตกใส่หัวมัน
สลบแหละ แค่ตาย
บ่แม่นบ่แม่นมันสะถือมะพร้าวหล่นใส่หัวเลย
หางเรากำลังลากมา นี่ครับโอ้ กว่าจะไปได้ เขาให้วิ่งค่ำไหมอยู่นี่
แล้วแต่ครับ
อ๋อแล้วแต่
ประมาณแต่ว่ารถบางทีเรื่อยๆก็สี่โมงห้าโมงเลิกแล้วครับ
เลิกละ
เลิกแล้วตั้งวงกันแล้ว
อ่ะนี่มีร้านเหล้าอยู่ใกล้ๆเลยนอนกันอยู่ตรงไหนในบ่อหรือว่าข้างบน
ในบ่อในบ่อครับ
เออข้างบนที่เห็นปลายท่อถอดอยู่นะ
ใช่
แล้วก็ซื้อเบียร์จากร้านนี้
ครับ
โอ้ร้านนี้ก็บอก
เอา
โชคลาภของกูแล้ว
เหมาะเลยแหละ
<laughs> กำลังซอยร่อง ทำสวน
อ่าน่าจะทำส่วนนะ
ดินขุดลงไปนิดเดียวก็เจอน้ำแล้ว สุดยอดเครื่องทำงานหนักมากเลยเนาะเครื่องมันอะ เอ้า รถคันนี้ขึ้นมาดันดินซะละ อ๋อคันนั้นจอด
คนละคัน
เออคนละคัน ทีแรกถ้าอากาศดีๆว่าจะบอกสนจอดรีวิวซะหน่อย อากาศไม่ดีแล้ว เนี่ยรถไถมันจะมีใบมีดอยู่ ตรงกลางนะครับเขาเอาไว้ปรับหน้าดินแปลงยาวๆมันจะมีใบมีดอยู่เดี๋ยวจะซูมให้ดู อ่าใบมีดมันจะอยู่ตรงกลาง อ่า เหมือนมันจะลากพ่วงอ่ะเหมือนรถไถลากพ่วงอ่ะ อันนี้เกียร์สามธรรมดา
ครับเกียร์นี่เกียร์ห้าเลยครับ
ห้าโล
ห้า
ห้าโล
ห้าห้าหาย
ฮะ
ห้าหาย นี่เกียร์ห้าแล้วตั้งแต่ห้าขึ้นมาแปดนี่เป็นหายหมดเลย
ห้าอ๋อก็คือ หนึ่งสองสามสี่นี่โล
เรา
ห้านี่ไฮ
หาย
ห้าก็คือเกียร์หนึ่งธรรมดาเออหนึ่งไฮ แต่ถ้าจะนับว่าเป็นหนึ่งไฮ
อ่าใช่ใช่ครับ
หนึ่งสองสามสี่เกียร์
ครับ
high มีสี่เกียร์ slow มีสี่
อ่า
อ่า ก็คือคล้ายๆกับวิ่งเกียร์หนึ่งอ่ะ ห้า high ต้องบอกว่า เป็นเกียร์ high ละ เกียร์แรกของ high เกียร์ แซด เอฟ ลูกหนึ่งก็สองแสนไหม
ได้
แสดงว่าคันของเท่าแก่คันที่หมอบอยู่หน้างานนี่ก็น่าจะมีโดนหลายหมื่น
ได้หมื่นได้หมื่น
ถ้าทำไมไม่บอกแกแปลงเป็นของไอ้นี่เหมือนเสียทองอ่ะ
เกียร์ ไม่รู้เหมือนกันเลยครับเขา
ฟูลเลอร์ ฟูลเลอร์ก็คืออีตันใช่ไหม
ใช่ใช่ครับด้าน
อีตันมันจะมีสิบ speed
ใช่ครับ
ดีดหัวเกียร์
อ่าใช่
เคยไปขับไหม
เคยมัน
ดีดมันไหม
ถามว่ามันไหมมันจัดดี มันวิ่งมันอะไรมันลอยไหว
เออ
รถหนักๆครับลอยไหว
กับตัวนี้ล่ะ
เออมันดีคนละแบบไอ้แบบเนี้ยไอ้นี่มันข้ามได้
อ๋อนี่ข้ามได้
ไอ้โน้นไอ้โน้นมันข้ามไม่ได้ต้องรอรอบครับมันต้องไล่ตามรอบตามรอบไป
ใช่ มันต้องไล่ เออ เออ อันนี้มันข้ามได้ไหมเออ
ใช่ครับ
มันใช่ใช่มันมันมันจะข้ามหนึ่งไปสาม อืม หนึ่งเอ้ยออก ออกสอง ออกสี่ ออกหก
แต่ อ่าแต่ถ้าเป็นฟูลเลอร์เป็นอีตันน่ะหน้างานมันก็ไม่เหนื่อย
ออกแปด มันไล่ที
ใช่ครับเพราะว่ารอบมันช้าไงมันไม่เหนื่อย ไอ้พวกนี้มันต้องไปเรื่องเดียวเลยส่งเลย
อืม นี่ครับ ผ่านหมู่บ้านเราต้องขับช้าที่สุดครับ ผ้าบงผ้าใบต้องถลกขึ้นหมดอ่ะ ถ้าเป็นรถเจ้าถิ่นเขาก็พอขับได้เนาะเขาอยู่นาน
ใช่ ครับ
เราเป็นรถทางอื่น แต่ดีนะไม่มีตะปูเลย แสดงว่าขับมารยาทกันดีกันแบบสุดๆอ่ะ ทั้งวันนี้มันลมด้วยไง ใช้เวลาจากหมู่บ้านนี้ห้านาที หมู่บ้านนั้นอีกห้านาที ถ้าบ่อพี่ทอง ถ้าบ่อเสียทองนี่วันละสี่เที่ยวได้ไหม
ได้ได้ได้ชัวร์
เสี่ยสนขับเนี่ย เที่ยวหนึ่งเก้า
นะ
เก้าไปเนี่ยเก้าสิบโล กลับอีกเก้าสิบโล ถึงไหม
บ่บ่ขี่ไปอีก
ถึงถึง
ร้อยแปดสิบกิโล
จบ
ไปกลับเที่ยวหนึ่ง เที่ยวละห้าร้อยครับ
อยู่ไส
ค่าขับ
ขี่ตรงไปอีกตรงถนนใหญ่
วันหนึ่งได้สองเที่ยว มันจะสลับกัน วันหนึ่งสองถึงอย่างวันนี้สองเที่ยว
อิหยังฮอดหม้องปิ้งไก่ขี่ไปอีก
มันแล้วแต่คิว ไปติดคิวในบ่อ
ขี่ไปอีกว่า
พรุ่งนี้ก็จะได้สาม ไล่ไปเรื่อยๆ
อิหยังเกาะ
ใครที่ออกคิวแรกก็ได้สาม
ขี่ตรงไปอีก
นี่ครับค่อยๆคลานไป สุดยอดเลย นี่คือ
อิหยังเดี๋ยวนี้เจ้าอยู่ไสเดี๋ยวนี้
หัวใจของคนขับ รีบไม่ได้เลยครับ ต้องสงสารชาวบ้านด้วยครับ
สิขี่ไปหยังสิขี่เข้าไปหยังถามแหน่
สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ